อีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ต้องบอกว่านะ หนุ่มหึงโหดนะครับต้องบอกว่าเขาไม่รักเราแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความเสียดายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับนี่ต้องบอกว่าใช้อาวุธปืนยิงกันเลยทีเดียวนะครับกับหนุ่มโหดนะครับต้องบอกอย่างนี้นะหึงโหดด้วยนะครับได้ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับติดตามนะครับยิงแฟนเก่านะครับเสียชีวิตนะครับกลางเมืองพัทยานะครับเพื่อนมาช่วยนะครับต้องบอกว่าแกล้งนอนตายนิ่งๆนะครับโดยมีร่างของผู้ถูกยิงนะครับพยายามบังนะครับวิถีกระสุนนะครับและก็ทับร่างอยู่ด้านบนนะครับทำให้ตนเองนั้นรอดตายครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับของวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสภ.เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะครับได้รับแจ้งนะครับว่าหึงโหดใช้อาวุธปืนยิงกันนะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับจุดเกิดเหตุที่บริเวณนะครับโรงแรมมันตาปุระนะครับริมถนนพัทยาเหนือนะครับตำบลหนอง หนองปลือนะครับอำเภอบางละมุงนะครับจังหวัดชลบุรีครับจึงรีบรุดนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับจุดเกิดเหตุนะครับก็พบร่างของผู้บาดเจ็บนะครับทราบชื่อนะครับว่าชื่อนางสาวจุธาทิพย์นะครับอายุ สามสิบสอง ปีนะครับมีบาดแผลถูกยิงเข้าบริเวณท้ายทอยสองนัดกระสุนนะครับทะลุแก้มขวานะครับอาการสาหัสนะครับนอนจมกองเลือดไม่มีชีพจรนะครับเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่นะครับกู้ภัยก็ได้ทำการนะครับในการช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจนะครับส่วนอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งนอนอยู่นะครับใต้ร่างของผู้หญิงที่ถูกยิงนะครับทราบชื่อต่อมาครับว่าชื่อนางสาวอภัสนันนะครับอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับโดยนางสาวจุธาทิพย์เนี่ยนะครับได้กอดนะครับนางสาวนะครับอพันอพันสนันนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะครับแนบไว้อย่างแน่นๆครับจึงไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นแต่ว่าเมื่อตรวจสอบแล้วมีอาการตกใจและก็กลัวตัวสั่นอยู่ตลอดเวลาทีมกู้ภัยนะครับก็ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตนะครับผู้ที่ถูกยิงนะครับโทษทีครับผู้ที่ถูกยิงเนี่ยส่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยานะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะทนพิษบาดแผลไหวและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้มีการปิดกั้นพื้นที่ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในบริเวณที่เกิดเหตุจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับพบหัวกระสุนปืนตกอยู่นะครับในที่เกิดเหตุจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับจากการตรวจสอบนะครับสอบถามนะครับผู้ที่รอดชีวิตนะครับก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเป็นแฟนเก่าของนางสาวจุธาทิพย์นะครับซึ่งก่อนเกิดเหตุเนี่ยอดีตแฟนหนุ่มเนี่ยได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาจอดไว้บริเวณด้านหน้าของโรงแรมก่อนที่จะเดินนะครับ มานะครับแล้วก็ใช้อาวุธปืนที่เตรียมมาจ่อยิงนะครับผู้เสียชีวิตนะครับตอนนั้นได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็นะระหว่างนั้นเองก็ผู้ตายเนี่ยนะครับพยายามกอดรัดตนไว้นะครับและบังไม่ให้ถูกลูกหลงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นครับเมื่อได้ยิงนางสาวได้ยิงผู้เสียชีวิตแล้วนะครับตนเองก็ได้ล้มลงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านะครับทำเป็นแกล้งตายนะครับเพื่อหลอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะ ต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นความเฉลียวฉลาดนะครับแล้วก็เลือดที่เห็นนี่ก็คือเลือดของผู้ตายนะครับเอามาเปื้อนเพื่ออำพรางไม่ให้คนร้ายเนี่ยลงมือซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่นะครับคนร้ายเนี่ยจะวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วหลบหนีไปนะครับเบื้องต้นนะครับทางผู้กำกับของสภ.เมืองพัทยานะครับก็ได้สั่งการให้นะครับสกัดจับคนร้ายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะซึ่งนะครับครั้งแรกเนี่ยปรากฏว่าชายดังกล่าวเนี่ยสวมเสื้อนะครับสีดำขับขี่รถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะครับได้หลบหนีนะครับตามถนนเส้นทางนะครับพัทยาเหนือนะครับพร้อมได้สั่งการให้ทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับชุดสืบสวนลงพื้นที่ในการหาเบาะแสจากกล้องวงจรปิดและก็พยานแวดล้อมนะครับเพื่อปูพรมไล่ล่าผู้ก่อเหตุให้ได้ตัวมาเร็วๆเพื่อดำเนินการต่อไปครับอ้าวไปฟังเสียงกันสักนิดนึงครับ
เมื่อคืนมีการเกิดเหตุการใช้อาวุธปืนนะครับ ทำร้ายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสและต่อมาก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับก็มีการสืบสวนต่อเนื่องเกี่ยวกับ ตำหนิรูปพรรณของผู้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ประเด็นต่างๆที่ในการก่อเหตุ ในการตรวจสอบ พิสูจน์ทราบ ผู้กระทำความผิดนะครับในเส้นทางนะแล้วก็ ตรวจสอบกล้องวงจรปิด นะครับก็ อยู่ที่เกิดเหตุที่สองนี้ก็อยู่ในเส้นทางของกล้องวงจรปิดที่เจ้าที่ตำรวจนะครับพิสูจน์ทราบแล้วก็มีภาพของผู้ก่อเหตุในเส้นทางขาดหายไปในช่วงนี้นะครับต่อมาในช่วงเช้าก็ มีผู้ได้รับแจ้งว่ามีการพบศพนะครับเป็นผู้ชายลักษณะ ใกล้เคียงนะครับกับผู้ที่ก่อเหตุ ในช่วงเวลาเมื่อคืนนะครับแล้วก็ยานพาหนะก็ใกล้เคียงกันตอนนี้ก็อยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบนะครับเพื่อยืนยันว่า เป็นผู้ก่อเหตุในเคส ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนหรือเปล่าครับ
ในแนวทางสืบสวนพอทราบไหมครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
สำหรับเหตุเมื่อคืนนะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเป็นเรื่องส่วนตัวระหว่างบุคคลของ ผู้ที่รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะครับ